ก็ต้องสวัสดีด้วยนะฮะ ผมแซมสันสายส้มนั่นเอง
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Berserker Game
นะครับ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษอะไรที่แซมสันสายซูมถึงต้องมาออกกล้องขนาดนี้ครับผม
อ่า ก็เป็นโอกาสที่ดี
นะฮะ
นี่สามแสน subscribe
อ๋อนะฮะตอนนี้ยอดผู้ติดตามใน
อ่า
YouTube นะฮะ
ใช่ฮะสามแสน
ได้เดินทางมาถึง สามแสน Subscribe แล้ว
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรูป fan art ขึ้นมา ขอบคุณน้องดัชชี่นะฮะ
ครับ
ที่วาด fan art รอบ สามแสน Subscribe นะครับ
ขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากวาดรูป fan art แท็กมานะครับ เอส ที แปด เอฟ เอ นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นแท็กไว้ให้นะฮะวันนี้เรามาทำอะไรกันครับคุณแซม
เราจะพามาเยี่ยมชมห้องสตรีมนั่นเอง
อ๋อห้อง stream ของ
Berserker Game
นะฮะตอนนี้เรามีทีมงานมากมายนะครับ
เรามีทีมงานมากมายตอนนี้
อ่าเราจะเริ่มจากโต๊ะไหนกันดีนะครับ
เอาเป็นของ S Ball เลยแล้วกัน
แอสปอนอ่าเราเดี๋ยวเราพา
อ่า
ไป
S Ball อ่ะ มาเลยฮะ
อ่าฮะอ่าตอนนี้คนนี้คนนี้คือใครครับ
วันนี้หันหน้ามาเลยฮะ
สวัสดีครับ
S Ball
ครับ
อ่าสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่า
ผมแอดบอลครับ
แอดบอลมีฉายาว่าอะไรครับ
สายเบิร์น
แอดบอลไซเบิร์นในในช่อง Berserker Game ที่ทำหน้าที่อะไรครับแอดบอล
ทำหน้าที่ กวนตีนผู้เล่นชั่วครับ
<laughs> ตอนนี้ไม่ทราบว่าไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่ครับ
เกียร์ครับ
ตรงตรงเดสก์ท็อปตรงนี้
อ๋อกำลังดู The Forest ของจ่าครับ
โอ้โหนี่ใจรักนะครับนะฮะแต่จริงๆไม่ใช่เปิดหนังโป๊อยู่
โอ้โหปิดไปเมื่อกี้
<laughs> นะฮะตอนนี้โอ้โหนี่แอดบอลกำลังตั้งใจมากนะครับโอเคนี่เป็นที่ทำงานของแอดบอลนะครับแอดบอลก็จะนั่งตรงนี้อ่ะต่อไปต่อไป
อ่ะ
อ่ะต่อไปตอนอันนี้คือน่าจะถนัดสุดนะฮะรีวิวเลยครับ
เอออันนี้เป็นของผมครับ ของผมเองแซมสันใส่ส้มนั่นเองนี่เป็นโน้ตบุ๊กตัวโปรดของผม
นะครับ ตัวโปรดเลยแต่ปกติไม่ได้เล่นตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ได้เล่นตัวนี้ฮะ อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กตัวแรกของผมเลยนะครับ
อ๋อ
ยังอยู่ ปกติมันจะมี พี ซี อีกเครื่องหนึ่ง อันนี้เฉพาะกิจนะ
นะฮะเอามาทำงานที่นี่นะครับแล้วก็มาบวก
ครับ
L บวกอะไร
ใช่
อยู่กับในห้อง stream นี้นะฮะ
ใช่ครับผม
ต่อไป
เป็น
โอ้โห
อันนี้
สวัสดีครับนี่ใครเนี่ย
สวัสดีครับ แอดอัน
อ่า
เยี่ยมเลย เยี่ยมนะ
เยี่ยมเลยอ่ะ
ขอนั่งหน่อยสิ
ในในใน channel Berserker Game นี่คุณรับหน้าที่อะไรครับแอด
ก็ทำคลิปร่วมกับจ่านะครับ แล้วก็เป็น
อ๋อทำคลิป
graphic design ประจำ channel
เป็น
อ่า
อ๋อรูปรูปที่เห็นนะฮะอย่างเช่นรูป channel ตัวการ์ตูนอะไรต่างๆก็แอดอันนี่แหละเป็นคนดีไซน์มันขึ้นมานะฮะ
ครับผม
วาดมันด้วยนะฮะ
ไหน มีไหมโชว์ไหม
มาเริ่ม
อ่า
โชว์ไหม
เลยครับ
วาดมันด้วยอ่าลองทดสอบ test กันดูเลย
เฮ้ย
อ่า
มันจะไหวเหรอวะ
รูปตัวอย่างก็ได้นะ
อ่ะตัวอย่างเฉยๆแบบเปิดโปรแกรมขึ้นมาอะไรอย่างงี้มันมันจะนานไหม
ตัวอย่างที่ออกแบบ
นาน
นานเลยเหรอ
นานของผมช้า
<laughs> อ่าดูดูจากตัวอย่างนี้ อันนี้วาดเองหรือเปล่ารูปนี้
อ๋ออันนี้ไม่ครับเป็นวอลเปเปอร์
เอาไอ้สัสมึงไม่มึงไม่โชว์ฝีมือหน่อยวะ เอารูปตัวเองวาดขึ้นมาอะไรอย่างงี้
อ่าเดี๋ยวผมโชว์รูปให้ดู
อ่า
เฮ้ยอย่า อย่าผิดไฟล์ด้วย
เอออย่าผิดไฟล์นะ
เอออย่าพิดไฟนะไม่ใช่เปิด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
โป๊เปล่า
มา
เปิดมานี่แม่งหนัง
ให้ดูคุณผู้ชมดู
หนังสติ๊กบานเลยทำไงเนี่ย
หนังสติ๊ก
อ่าเป็น เอางานลูกค้าแล้วกันที่ทำให้จ่ากับชาแนล
อ่า นะครับ
นี่ไง Berserker ฮะ
บูสเกอร์ อันนี้ก็เป็นรูปทำฮาๆกัน
ดูความมา <laughs> เอาอันนี้เหรอ แน่ใจอ่ะ
เอาให้ดูให้ดู
อ่ะ เดี๋ยวดู อันนี้
ทำมันนานมากเลยนะ
คือคนคนเทพเขาทำกันอย่างนี้
ใช่ครับคนเทพครับ
อันนี้แม่งตัดต่อเหมือนเด็กประถมมากเลย
อันนี้ทำให้ดูฮาๆกัน
อ๋อ อันนี้
โอ้ย
มีมีโลโก้อะไรสวยๆ
เหลืองนี่ไงแอดบอลเนี่ย
อันนี้จะเป็นของ Berserker ตั้งแต่นานมากๆแล้ว
อ๋อ นี่นะครับ
อ่า แล้วก็อะไรมั่งของไอ้มอส
นะฮะ
นี่
อ๋อ อันนี้ของมอส
มอสซัมนะ
นี่ครับ อันนี้เอสอันเป็นคนออกแบบเองเลย สวยงามมากเลยทีเดียว
สวยฮะสวย ฝีมือขั้นเทพนั่นเอง
ต่อไปเราจะไปดู เราจะพาไปชมไฮไลท์ของห้องนี้นะครับ เป็นอะไร
เป็น แลนด์มาร์คของ ที่นี่เลยก็ว่าได้
แลนด์มาร์คของที่นี่เลย
ได้
นะฮะ มันคือ
นี่ไง คอมจานั่นเอง
เด็ดเค นะครับเดี๋ยวปรับแสงแป๊บหนึ่งนะฮะ
แทนแทน
อ่า
นี่
นี่คือคอมพิวเตอร์ของ Steve Lock แปดนะครับ หรือของของผมเองนั่นเองนะฮะ มาให้ดูกันเป็นสุด Exclusive นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละชิ้นกันเลยนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น อ่า เริ่มจากจอยก่อนเลยจับขึ้นมา
อ่ะจอย
จอยตัวนี้นะครับเป็น Razer นะฮะ เดี๋ยวโฟกัสก่อน อ่า Razer Sabertooth นะฮะ อยากอยากรู้ราคาหรือเปล่า หรือว่าเราไม่ต้องบอกราคา เอ่อหาเอาเองนะครับ Razer Sabertooth ตัวนี้ประมาณ
อ่าเอง
สามพัน บาท
ธรรมดาเอง
<laughs> บอกก่อนบอกก่อน
อ่าเออประมาณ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 เออประมาณสามพันกว่าบาท
ประมาณประมาณประมาณ สามพันกว่าบาทอ่าตัวนี้นะฮะ
กล่อง
มันมันสามารถกดตรงปุ่มนี้ได้ กดปุ่มนี้ อ่า มันก็จะเปลี่ยนโปรไฟล์นะฮะ กดอีก
โจะ
นี่นะฮะ กดอีกที
โจะ
อ่า มันก็จะเป็นโปรไฟล์แบบว่าเราเซตเหมือน macro ครับ เหมือนตั้ง macro ไว้อะไรเงี้ย นะฮะ ก็จะเป็นเลเซอร์ นี่ โอเค
สวยงาม
สวยงาม สวยงาม ต่อไปเป็นคีย์บอร์ดเล็กนะฮะ เพื่อ สมมุติว่าวันใด ผมหัวร้อนขึ้นมา ผมทุบคีย์บอร์ดตัว
ตัวใหญ่ทิ้ง
ตัวใหญ่ทิ้ง
ตัวนี้ทิ้ง
อ่า
เยี่ยมจะทุบจริงๆเหรอ
ปกติ ปกติผมจะมี ที ที eSport
อ่ะเมื่อกี้อยู่อยู่ของผม
อยู่อยู่ที่โต๊ะแซม
โต๊ะโต๊ะผมเมื่อกี้ผมลื้อไป
แต่แต่ปกติผมจะเอามาไว้พิมพ์ข้างบนนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็น เอ่อ เดี๋ยวผมให้ดูเลย กล่อง นะฮะ เป็น Razer Oviver Chroma นะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะ แต่ว่า อันนี้ซื้อเองนะฮะเขา
จะบอกว่า
มันมันมันคืออะไรอธิบายหน่อยอ่ะ ตัวนี้มันคืออะไร
มันก็คือเป็นทั้งเมาส์เป็นทั้งคีย์บอร์ดนั่นเอง
อ่า
เป็น macro เมาส์คีย์บอร์ด
เป็น อันนี้ก็อะไรนะ อันนี้
อันนี้เปลี่ยนโปรไฟล์
เออเป็นโปรไฟล์ปั๊บ
นะฮะ
อันนี้
อันนี้คือ อันนี้คือ เอฟ พี เอส นะฮะ ก็ คิว ดับเบิลยู อี อาร์
เกมแนว เอฟ พี เอส นั่นเอง
อ่าเนี่ย คิว ดับเบิลยู อี อาร์ อยู่ตรงนี้ แล้วก็เลขหนึ่งอยู่ตรงไหน
เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ฮะเลขหนึ่งเป็นเลขสอง
หนึ่ง หนึ่งอ่า
อันนี้เป็น อี เอสซีอีเอส
อีเอสซีเออ
ซี
นะฮะ เหมือน เหมือน
นี่น่าจะเป็นแท็บ
ใช่ใช่ แล้วก็ cap เออ แล้วก็มี shift
อ่า shift
นะฮะ แล้วก็ control
control
แล้วก็ข้างๆนี่ก็จะเป็นปุ่ม
spacebar
อ่า spacebar กระโดดอะไรอย่างงี้นะฮะ
แล้ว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 ถ้าชิปหลุดนี่คืออะไรครับ
shift หายครับผม
โอ้โห
อันนี้ อันนี้จะเหมือนคีย์บอร์ดครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งของคีย์บอร์ด
ครึ่งหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ถึงครึ่งอะเสี้ยวหนึ่งอะไรอย่างงี้ นะฮะ แต่ว่ามัน
ครึ่งของครึ่งอีกทีหนึ่ง
มันค่อนข้างที่จะกดได้สบายมือแซมลองวางมือ ลองวางมือเนี่ย มันจะมีที่รับกับมืออยู่เนี่ย ลองเอานิ้วก้อยออก เห็นไหมผู้ชม เนี่ยเห็นไหม มันจะมีที่รับกับมืออยู่ประมาณ ตรงนี้ตรงนี้ เออ เนี่ย อ่ะ ข้ามไปเนี่ยต่อไปเป็นคีย์บอร์ดหลักนะฮะ อันนี้ก็เป็น Razer เช่นกันนะครับ Razer เมาส์เมาส์อย่าเพิ่ง Razer อะไรวะ Black Widow Chroma นะครับ ตัวนี้ปีสองพันเท่าไหร่วะจำจำจำปีไม่ได้
ถึงจะสองพันเท่าไหร่ผมก็ไม่มีตังค์ซื้อครับ
นะฮะ นะครับตัวนี้เวลากดก็จะพิเศษหน่อยนะฮะ
แพงเกิน
ลองกดดู นี่ฮะคุณผู้ชม
มีไฟแล้วก็
ต้องต้องปิดไฟ
เป็น กระจายกระจายไปอย่างนี้เข้ามาเข้ามา
อ่า มันจะอย่างนี้
ไฟกระพริบไฟกระพริบ
อ่า
นี่
มีลูกเล่นอะไรอีกกดไหน
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไม่มีไม่มีผมตั้งไว้โปรไฟล์เดียว
อ๋อไม่มีลูกเล่นเหรอ อ๋อโอเค
นะฮะ โอเค
กระพริบกระพริบอย่างนี้
ต่อไปจะเป็นหูฟังนะครับ อันนี้ของดีของดี
อันนี้เสียงดีฮะเสียงดีมากเออใช่เสียงดีเสียงเสียงดีจริง
เสียงดีมากนะฮะราคาก็ถูกมากด้วยนะฮะ เป็น ที ที eSport Chronos เอ ดี นะครับ
เสียงดีจริงเสียงดีจริงของเขาดี
อ่ะ ต่อไปเป็นเมาส์นะครับ เมาส์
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 สายสายหลบหลบ
อ๋อ ที่วางแผ่นรองเมาส์ก็ Razer นะครับ ส่วนเมาส์ อ่ะ เป็นเมาส์ wireless นะครับ ดึงออกมาจากฐาน โจ๊ะแน่เป็น wireless เลยนะฮะ สามารถดึงออกมาจากฐานได้ฐาน
แล้ว แล้วเวลา ไอ้นี่ฮะเวลาหัวร้อนนะฮะก็จะจับอย่างนี้ฮะจะจับอย่างนี้
คว้า อ่า
จับอย่างนี้เลยแล้วก็
แล้วก็คว้างไป
ปาไปเลยฮะง่ายดีฮะ
นี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ฐานมัน อันนี้ก็เป็นตัวมันนะครับ จะจะมี macro ทั้งหมดสี่ปุ่มนะฮะ ข้างๆ นี่ข้างๆตรงนี้สี่ปุ่มกดได้นะฮะ ข้างขวา อ่า
อ่า
นี่นะฮะ
นี้
ตัวนี้ราคาแพงอยู่เอาเรื่อง
ที่ ชาร์จไฟ
นะฮะ นี่เป็นที่ชาร์จไฟเวลาวางไว้กับฐานมันก็จะชาร์จเลยนะ อันนี้ก็คือชาร์จเลย นะฮะ ต่อไปเป็น พี เอส โฟร์ นะครับ พี เอส สี่ จับจับจอยขึ้นมา
อ่ะ
นี่ อันนี้เป็น PlayStation สี่ นะครับ เอาไว้เล่นเกม PlayStation สี่ อ่า โอเค ประมาณนี้ ส่วนจอมอนิเตอร์ก็จะเป็น สาม จอนะครับ แต่ติดไว้ในเครื่องเดียวนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน
มีสามจอแต่ก็ใช้จอเดียวนะฮะ
ใช้ใช้จอเดียวนะครับ อ่ะ เวลาปิดไฟมองมันก็จะประมาณนี้ครับ
สวยงามอลังการงานสร้าง
นี่นะฮะ เดี๋ยว อ่ะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเคสนะครับ เคสก็
เห็นไหม
เห็นไหม มันเห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมเปิดไฟแป๊บ
อ่ะ เปิดไฟ อันนี้ก็เคสนะครับ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องกันไป
และไม่นะครับ
อ๋อ ไมค์เราไม่รีวิวครับผม เป็นไมค์ธรรมดา ธรรมดาอันนึงนั่นเอง
นะ
<laughs> โอเค อ่ะแทบท่านมายืนตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ดูกีตาร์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 
อ๋อกีตาร์
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คกีตาร์หน่อยสิ
กีตาร์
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 กี
ตัวตัวเท่าไหร่บ้าง
กีตาร์นี่จะมีทั้งหมดหกตัวนะครับ แขวนแขวนอยู่ตรงนี้
ตัวละแสนห้าก็มี
นะฮะ ตัว ตัวนี้เป็นกีตาร์ไฟฟ้ายี่ห้อ Sterling by Music Man นะฮะ ตัวนี้ สีสวยมากนะครับ
แล้วมีล็อกกีตาร์
ไม่มีครับผม อันนี้เป็น Fender นะครับ Fender เป็นกีตาร์โปร่ง ส่วนข้างหลังก็เป็นกีตาร์ไฟฟ้าอีกสองอีกอีกสามตัวนะครับ นี่นี่นี่ข้างหลัง อันนี้เป็นกีตาร์ที่รักมากที่สุดเลยนะฮะ ซึ่งซื้อมาใหม่ Taylor ครับผม
ไม่รักไม่ได้ครับแสนเกือบแสนครับ
<laughs> ตัวนี้ไม่รักไม่ได้ครับผม โอเค ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ให้การสนับสนุนมานะครับ จนถึงขณะนี้
ครับ
มามามายืนเรียงแถวกันยืนเรียงแถวกัน
ห้องโปรได้ปะ
เข้ามาหน่อยทีมงานทีมงาน
อ่า มายืนมายืนเรียงแถวกันทีมนะ
แอนนี่แอนนี่แอนนี่
มันจะกดมาทำไมวะ Yeah.
อ่า ก็ต้องพวกเราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมนะฮะ ที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาเป็นอย่างดีจนถึง สามแสน subscribe นะครับ ผมจะไม่มีวันทิ้งกันไปไหน แล้วพวกเราก็ยังจะเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ตลอดไปนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมผู้รอดชีวิตทุกคนนะขอบคุณทุกท่านนะที่ได้ให้ทำการสนับสนุนแล้วก็ติดตามกันมาอย่างเรื่อยมานะครับ ขอบคุณจริงๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นท่านที่ช่วยกัน donate นะครับ หรือว่าท่านที่นะฮะให้ยอดวิวแล้วก็ยอดไลค์ การไลค์และการแชร์ของคุณเป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างมากนะครับ
ครับ
วันนี้ สามแสน subscribe ต่อไปเราอาจจะมาเจอกันอีกนะฮะในอีกไม่นานนี้นะฮะ
สี่แสนห้าแสนหกแสนไปเรื่อยๆ
อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนคุยกันอะไรอย่างนี้เนาะขอบคุณมากนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแต่ทำท่าเด็กแล้วโจ